แป๊บแป๊บแป๊บ
มันมีชีวิตเห็นไหม เข้าไปอันนี้เป็นหินจากแม่น้ำโขงทั้งนั้น
เป็นหยก
เป็น
อัญมณี
อัญมณีที่หามูลค่าไม่ได้ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปรอบๆกันได้ ค่อยๆเดินไป เดี๋ยวให้ดูตรงนี้มันมีชีวิต แบบหนึ่ง เราต้องใช้ไฟส่อง ถึงจะมีสปอร์ตออกมา เห็นหน้าคนไหม
อืม นะ
ดูทุกอันเห็นไหม เดี๋ยวพาไปดู ดูมีอะไรอีกเยอะในนี้
นะ
เขาจะมีชื่อนี่คืออะไรพลอยฟ้าแสนคำแก้ว จันทการเห็นไหม มันจะส่องได้ เอามาจาก ใน ส่วนมากมาจากใต้แม่น้ำโขง
เม็ดทับทิมเหรอ หรืออะไร
ไม่รู้เป็นหินเป็นหิน เป็นหินเป็นเป็นทับทิม ไฟตรงนี้เปิดเนาะ เราจะพาไปดูเรื่อยๆ มองเข้าไปเหมือนท่านมองหน้าเราอยู่ เห็นไหม เนี่ยดูดูนะ
มีสิทธิ์เมื่อประมาณวัดเดินเดินมา
ไปดูพาไปดู ไปถ่ายไป อันนี้ชื่อหินก้อนนี้ ไม่ใช่หยกนะ อันนี้เป็นหินแม่น้ำโขงแต่ว่ามันสะสมมากี่พันกี่ร้อยปีไม่รู้ เห็นไหมเขาตั้งชื่อตรงนี้เห็นไหม นี่เขาไม่อยากให้คนแตะเขาจะติดกระจกไว้ เขากลัวชำรุด มันหายากมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
ค่ะ
เพราะว่าเก๋มาเล่าเนี่ยเขาเคยเขาเคยเดินพาเดินดูแล้วเขาเล่าให้ฟัง เขาก็เก็บสิ่งเหล่านี้มาเล่า เหมือนมีชีวิตไหม ผู้มีบุญ จะสามารถโยนเหรียญเข้า ช้อนบดยาได้โอ้โห อันนี้ท้าทายเหลือเกิน
ร้อนหมดยา
ช้อนบดยา นี่คือช้อนบดยานะ
อ๋อ
โอ้มันใหญ่ไปหรือเปล่า
รู้อะไรนะ
เพราะมันมีแต่เหรียญห้าเหรียญสิบ ถ้าเหรียญบาทเนี่ยไม่แน่นะ ให้ลองดูเนาะ
เราจะลอง
โอ้โหมันใหญ่กว่า
อืม
เรา กลัวเขาเป็นคนไม่มีบุญ โอ้โห ไม่ได้
ลองมัน
ลอง ลองบ้าง อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่ด้วย
เอ๊ะอาจจะแม่นก็ได้นะว่าไป
เขาบอกต้องมีบุญ
เหมือนได้เสียงดวง
โอเค ผ่านพ้นไปนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปดูมันมีมีเยอะแยะมากมาย
นะคะ ก็
นี้
น้องหมิวก็ตื่นเต้นนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูบนสวรรค์ด้วยนะนี่เมืองบาดาล
เป็นไงบ้าง
มันไม่อยากเชื่อว่ามันคือหินจริงๆรู้สึกเหมือนได้ feel เหมือนมันเป็นหยก
โอเค
แต่มันคือหินใหญ่ ถ้าคิดตามวิทยาศาสตร์เกิดการกัดกร่อนทุกอย่างนะโดยเฉพาะหินอันนี้หนูคิดว่ามันคือการกัดกร่อนมาเยอะๆจากเกลือแล้วก็สิ่งต่างๆแต่ก็ นั่นแหละความเชื่อคือความเชื่อก็ไม่ลบหลู่
สวยไหม
ยังถือไม่ได้ว่ามันคือหินมันมันเหมือนมันเหมือนหยกมากเลยนะ
ไหนไหนโอเค
อะไรดีคิดไม่ออก
ตื่นเต้นอะ
นิ้วก้อย
ไปถ่ายต่อ
นี่แค่นิ้วนาง
ใช่นิ้วก้อย
เดี๋ยวผมลองดูดิ
ค่ะ
นิ้วก้อยอ่ะจับภาพให้หน่อย อันนิ้วก้อยตั้งรถครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเผื่อผมจะได้
ถ่าย
เดี๋ยวอธิษฐานก่อนนะ
ที่ฐานเอา โอ้โห อธิษฐาน
ไม่ได้ใช่ไหม
โอ้
โอ้ไปแล้วโอ้โหคนตัวแทบลงเลย
<laughs> เอาไหว้สาธุสาธุ
สาธุ ดูดูปู่ดูปู่ดูงอปู่ยิ้มอยู่
โอเค
มีเงินสกุลอะไรบ้าง
อืมเป็นเงินสมัยแต่ก่อนเงินลาวเงินอะไรหรือเปล่า
เงิน
นะ
กัมพูชา
คลิปนี้ก็
หรือเปล่า
ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ